อันนี้ก็จะเป็นสมบัตินะครับของ transpose ก็ดูไว้เป็นเบื้องต้นนะ อันไหนที่สำคัญหน่อยก็อาจจะเป็นตัวนี้ข้อ สอง กับข้อ สาม อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะได้เอาไป apply กับเรื่องอื่นๆเนาะประมาณนี้ ข้อ ห้า ก็ข้อ ห้า ก็ก็อาจอาจจะเคยเจอนะ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการคูณนะนะ การคูณ การคูณเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสอง สองอย่างนะ มันมีด้วยกันทั้งหมด สอง อย่าง ในนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้ การคูณมี สอง อย่างนะ อย่างที่ หนึ่ง เขาเรียกว่าคูณเมทริกซ์ด้วยสเกลาเหมือนเราคูณด้วยตัวเลขอะพูดง่ายๆอ่ะลองยกตัวอย่างสักนิดนึง เอา A เอาเอาเป็น A ก่อนนะ A เป็นหนึ่ง สองลบหนึ่ง ศูนย์ สาม สองใช่ไหมเหมือนอ่า A เป็นนี้ใช่ไหม สอง A สอง A ก็คือเอาสองคูณ A ใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกการคูณเมทริกซ์ด้วยสเกลาก็คือคูณด้วยตัวเลขนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราเอาสองไปคูณกับเมทริกซ์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ <coughs> มันจะเอาเลขสองตัวเนี้ยมาคูณทุก position เลยของเมทริกซ์มันก็จะได้อย่างเงี้ยสอง สี่ อย่างนี้ เนี่ยได้แบบเนี้ยนะครับ